สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับออยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ออยพาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ พาชมดอกเชอรี่นะคะ ต้นเชอรี่ต้นนี้ออยปลูกเองนะคะ อายุเขาก็ประมาณ สิบ กว่าปีนิดๆนะคะ ก็จะเป็นต้นที่ไม่สูงใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่า เราจะทำการตัดเขาไม่ให้เขาสูงมาก เพราะว่าถ้าเขาสูงมากถึงฤดูกาลที่เราต้องเก็บลูกเขามากินเนี่ย มันจะลำบากนะคะ แล้วก็ถ้าเขาร่วงลงพื้นเนี่ย เพราะว่าสูงมากๆเราเก็บไม่ได้ใช่ไหมคะ พอลูกเขาสุกมากๆเขาจะร่วงลงพื้น นั่นก็เป็นงานหนักให้ออยอีกนะคะ ก็เลยแฟนก็เลยตัดลงไม่ให้สูงมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกชายก็สามารถปีนขึ้นไปเก็บกินได้ในฤดูกาล ที่เขาสุกนะคะ ก็เป็นความสุขของเด็กชายลอเรนซ์เลยนะคะ ก็ได้ได้ปีนเก็บกินเชอรี่บนต้นนะคะ ปีนี้เรามาลุ้นกันว่าเขาจะออกลูกดกอีกเช่นเคยหรือเปล่า แต่ว่าขอบอกเลยว่าเชอรี่ต้นนี้หวานอร่อยมากนะคะ ก็ไม่ไม่หวานจนเลี่ยน แล้วก็เขาเรียกว่าไม่เฝื่อนหรือไม่เปรี้ยวนะคะ ก็จะรสชาติพอดีกลมกล่อม ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวออยจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งในปลายเดือนมิถุนาถึงกรกฎานะคะ เขาจะสุกนะคะ เรามารอลุ้นกันค่ะ กดติดตาม อาร์ แอล Channel เอาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ